หนึ่งปึ๊บถอยหลัง
อิ่มไหม
ฮะ
เดินนั่นแหละ
อิ่มไหม
เหนื่อย
นั่นแหละพอจะไปเราก็ไปได้แล้วปุ๊บเขาหลงแล้วเราก็ไป
เหนื่อยละ
กินข้าวมา
เลยถูกไหม โอเค
ผมก็หิวอะน่ะ
ทีเดียวจับทีเดียวปล่อย
ฮะ
หิวป่ะน่ะ
อย่าหลายทีโอเคสวยไหม
พี่ไปกินไหนกินบ้าน
ทีนี้เดินค่อมหลังเคยยัง
ใช่กินที่ห้อง
เคยยัง เคยลองยัง
อะไรของพี่วะ
ช้า ดูเดินถอยหลังฝึกนี้ก่อนฝึกเดินช้าๆเดินมาฝึกเดินข้ามปล่อยเบาๆเดินหนึ่ง
กล้องพี่เอกมันสาย
มือเองอะสาย
สอง
ไม่ภาพมันเป็นอย่างนี้
สามถอยหลังไม่ทัน นี่เป็นอย่างนี้ ช้าๆปล่อยเอาลองไหลช้าๆนะไหลช้าๆนะค่อยๆไหลช้ารีบค่อมเดินข้ามหนึ่งสองเดินถอยหลังมาสาม
แล้วพี่ชินมายัง หรือว่ายัง
เนี่ยยังเลยคงไม่มาหรอก
เออคงไม่มาแล้วล่ะ
ลองดู ปล่อยบอลช้าๆหนึ่งไม่ได้มันแรงไปเห็นไหม ช้าๆเรารีบค่อมก่อนรีบค่อมเลยหนึ่ง
โอ้รีบคอมเถอะ
หนึ่งสองนั่นแหละข้ามไปเรื่อยๆดูช้าๆเราอย่าให้บอลมันแตะรีบค่อมก่อนปึ๊บ ค่อมละหนึ่งค่อมสองเดินถอยหลังให้เยอะสามสี่ นะเดินถอยหลังก้าวให้เยอะให้กว้างขึ้น มาตรงนี้เดี๋ยวชน
เสื้อ
ถอยหลังมานี่ถอยหลังหันหน้าไปนู้น หันหน้าไปนู้นถอยหลังมานี่ จับไปปลายถอย
เมา
ฮะ
หนึ่งไม่เอา
เมา
ใครเมา
พี่อะ
รู้แล้วพอเราจับนี้ใช่ไหมเราจับบอลให้อยู่ด้านข้าง
ไม่ได้เมา ดูดิ
เรามาอย่างนี้นะเราจับนี้ก่อนจับเหมือนเมาส์แท็บอะจับข้างๆอย่างนี้ก่อนสองแล้วมันจะง่าย
มันแรง
เห็นไหมขวาแต่ว่าขวาเราจับนี้เราจับไว้ไปด้านข้างเอาขวาออกข้างๆก่อนยังไม่แซงเราจะยกได้หนึ่งสอง หนึ่งจะได้นะถูกป่ะ
คิดว่ากลับกันแล้ว
มันจะง่ายถูกป่ะโอเคเอาใหม่
ยัง
แป๊บหนึ่งลองดู ข้างกันแหละข้ามหนึ่งสอง
กินข้าวเสร็จตั้งแต่ 6 โมง
ค่อยๆช้าช้านี้หน่อยหนึ่งแรงไปมันเดินตามไม่ทันช้าๆก่อนปล่อยช้าๆนี้ให้ไหลช้าๆเอื่อยๆนี้
6โมงกว่า
เพิ่งทุ่มครึ่ง
หน่อย ข้ามเลย หนึ่ง
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
มองบอลไม่ได้ไม่เอาไม่ตรง หลุด โลเลือกหนึ่งสองสามสี่โอเคประมาณนี้มาท่าต่อ
นี่ถ้าสอนบ้านพี่เอกนี่นอนเลยนะเนี่ย
พอได้พอรู้แล้วโอเค
ก็นอนดิเองก็นอนบ้านเองดิ
ไม่ถ้าสอนแถวบ้านพี่เอกอะถ้าสอนในนั้นอะ
ดูก่อน อ๋ อ
ทำไม
นอนบ้านพี่เอกขี้เกียจกลับบ้านเลย
ตายแล้ว นึกไม่ออกท่าเยอะ ก็คือมันนึกไม่ออกไงถ้าต้องมีโพย ถ้ามีโพยออกโอเคจะได้รู้ว่าไหนยังไม่สอน
แล้วดูโพยดิ
ไม่โอ้ยเหงื่อออกอะนึกว่าไม่ได้เอามาโถ ได้รู้ว่าท่าไหนมันสำคัญต้องไล่ก่อนโถ
<laughs> คงมองไม่เห็นแล้วแหละ
หยาดเหงื่อแรงกาย ยิ่งกว่าหวยอีก อะไรเนี่ย ดูท่าก่อนอันไหนที่มันสำคัญและยังไม่ได้สอน
ลองทำกาวเหมือนที่ทำตรงเนี้ย
คึมค่อมล็อกเบงคอก
ทำให้ข้างนั้นสวยมากเลย
ตอกส้นตีดานปันกาวไปแล้ว
ต้องทำให้ข้างทำตรงนี้แบบ อาจารย์เอกเมื่อกี้
ค่อมบอลสับขากระโชกปล่อยบอลหลอกก็ไปแล้วอะไรวะเนี่ยแบนโบคอนโทรลบอลเมาส์แท็บสติ๊ก กระแทกหลอก
แล้วก็เนี่ย
กระแทกหลอกอ๋อเทคนิค
ที่ว่าทำตรงเนี้ยรวมกันหลายท่าอันนั้นฝึกได้คล่องอันนั้นห้าท่าแล้วเนี่ย นะ
มานี่ท่านี้มา ดูแล้วท่านี้สอนยังท่าบล็อกท่านี้ นี่ดูบล็อกนี้หมุนบังบล็อกก็ตามมาปุ๊บ ลองดูบล็อกไปตรงๆบล็อกไปบล็อกบล็อกไปลึกบล็อก บล็อกให้เป็นแนวนอนไว้ย่อส้นไว้นิดหนึ่งย่อส้นไว้นิดหนึ่งบล็อกมาอย่างนี้นะพอปุ๊บพอเขาตามมาปุ๊บหมุนขายกหมุนมาโอเคแค่นี้นะหมุนแค่นี้หมุนให้มันตรงไว้หมุนมันตรงไว้ให้เป็นอย่างนี้แล้วเราค่อยๆเราอ้อมไปเอามองบอลตลอดช้าๆปุ๊บอ้อมไปจับ ไปต่อลองดูช้าๆบางบอลบล็อกค้างไว้เบาบล็อกให้สุด ให้ตรงๆมาแล้วหมุนปังบล็อกหมุนตัว หมุนขามาก่อนแล้วไปช้าๆเบาๆแล้วอ้อมไปเอานั่นแหละแค่นั้น แค่นั้นเองตัวบังบอลนี่เป็นอย่างนี้ มาโอเคสวยเวลาบังบอลใช่ไหมมาเขา นี่ใช้ต้องมามองนะเขาบอลมาปุ๊บบอลหลอกปุ๊บเขาแหย่ตามไปฮะ หนุ่มเขาไปงู้นดิงู้นเราบล็อกปุ๊บตามมาปุ๊บ ดูจังหวะให้ได้ ถ้าเขามาข้างหน้าแล้วก็ไปข้างหลังดูว่าดูจังหวะเวลาปุ๊บเราก็จะไปแย่งดึงแง่ๆคึงไปก่อนคึงไปก่อนคึงก่อนแล้วดึงกลับบล็อกเลยบล็อกปุ๊บเขาตามมาข้างหลังดึงกลับหมุน นั่นแหละหมุนไปช้าทำให้ช้าเอาใหม่เหมือนเราหลอกจะไปอ่ะที่ใจบอกเขาจะสอนหลอกไปถูกไหมพอไปปุ๊บ ไม่ใช่ยังไงอย่างนี้เหรอใช่ไหมที่เขาบล็อกอ่ะใช่ไหม แต่ของเรานี่เราบล็อกแล้วเราหมุนกลับ เราคึงไปเขาตามมาเราปุ๊บดึงกลับมาเหมือนเราจะไปหลอกปุ๊บบล็อก
ใช่เหรอ เออว่ะ
หมุนปุ๊บหนาดึงกลับ แล้วไปต่อเข้าเท้าหนักถูกไหม
มาแล้วแหละดูทรงแล้ว
ถ้าเมื่อกี้เราทำแบบนั้นมันจะเป็นเข้าเท้าไม่ถนัดมันก็เลือกได้หมดอยู่ที่เรา พอเรามีเยอะมันเลือกได้ไง ถูกไหม เอามาต่อ เดี๋ยวดูโพยก่อนเอามาท่ากระแทกก่อนหลอกเราใช้กับสกิตเตอร์มันจะดีดูปุ๊บหลอกปุ๊บหลอกปุ๊บไหวปุ๊บไปต่อ ปุ๊บกระโดดนี้ก่อน ขวาขวา ขวากระโดดกระแทกปุ๊บ วางซ้าย ปุ๊บ ไหว แทกลงมาลูกลองบอลไปลองไว้ ขวาขวาเอาขวาไขว้ ประมาณนั้นกระแทกเอาตรงกลางกระแทกตรงกลางกระแทกไปเอาใหม่ไขว้ใหม่ ขวาไขว้ นิดเดียวยกนิดเดียวไม่ต้องยกสูง ยกนิดเดียวพอ
อืม
ปวดขา
หิวข้าว
ประมาณหยุดใช้นี้ใช้ตรงนี้หยุดประมาณนี้ใช้ตรงข้างๆหยุดนี่ให้มันอยู่นี้อย่าวางบนเดี๋ยวหลุด
พี่อิ่มร่างกายอิ่มใจ
มาปุ๊บหลบปุ๊บ
นานปะวะชั่วโมงครึ่ง
ใกล้ๆนิดเดียว เหยียบบนบอลก็ได้ปุ๊บเหยียบ
2 ชั่วโมงแล้ว
เบาๆแตะกระแทกเบาๆ
จริง 10 นาที
มาพูด ฮะ
ไหวปุ๊บแค่นั้นเหยียบตรงกลาง
เอางั้นก็จับเสื้อเลย
ทำไม
พุ่งเข้าเสื้อ
เอาซ้ายบ้างเอาซ้ายเข้าบ้าง
เฮ้ย
ช้าหยุดไว้นิ่งก่อน
บอกแล้วระดับนี้แล้ว
ช้าๆกระแทกเบาๆปุ๊บเหยียบมาใกล้ๆไม่ต้องไกลมากไกลแล้วมันกระเด้งนิดเดียวพอปุ๊บนิดเดียวกระแทก นิดเดียว ลองไว้
กรึก เอาไม่
มันเอาไว้ดึงจังหวะได้เวลาเขางงเฮ้ยทำอะไรใช่ไหมทีนี้เราไขว้ไปเลยมันจะเป็นอย่างนี้เวลาไปใช้จริงมันจะมีสองแบบถ้าจะให้สวยก็จะเป็น
เฮ้ยเหี้ย
สองปุ๊บไขว้ปุ๊บไปต่อแต่ถ้าจริงๆเราใช้ทีเดียวพอแล้วมาถึงไขว้เราหยุดปุ๊บไขว้หลอกเขาจะงงจังหวะที่เราหยุดบอลเนี่ยเห็นไหมเราจะดึงจังหวะไว้ตรงนี้เขาจะงงว่าทำอะไรพอปุ๊บเราก็ชากไปต่อ ไขว้ทีนึงหยุดปุ๊บหยุดแล้วไขว้ซ้ายไขว้ซ้ายปุ๊บปุ๊บกระชากไปต่อนี่เลย มันเอาไว้ดึงจังหวะเข้าใจไหม ไขว้หลอกปุ๊บหยุดแล้วปุ๊บไขว้ซ้ายไปกระชากขวาแล้วไปต่อ นะเดี๋ยวมาหยุดไว้ให้นิ่งก่อนก็ได้มันถ้าเราไอ้นี่ไม่ได้นะปุ๊บ ผมพี่ยังกัน ไปกระโดดพี่จับอย่างนี้เนี่ยถ้าไม่ข้างบนก็ต้องตรงนี้ หลบปุ๊บ เห็นไหมเอามาลองเอามาลอง ให้มันอยู่อย่างนี้เอามาลองไว้เหยียบบนบอลไว้ปุ๊บเห็นไหม หลอกไขว้ปุ๊บหลอกปุ๊บไขว้ปุ๊บไปต่อ กระโดดปุ๊บเบาๆแล้วก็ขาลงปุ๊บแล้วก็ไขว้
มดกัดเต็มตัวแล้วตอนเนี้ย แดงทั้งตัวแล้ว
ให้นิ่งช้าๆดู
อืม
พี่อย่าไปต่ำอย่าไปต่ำต้องเอาขึ้นมา อยู่ตรงนี้ เวลามาปุ๊บกระแทกปุ๊บหยุดนี้เลยนะ เดี๋ยวนี้ยังได้มาตรงนี้มันหยุดไม่ได้หรือว่ามันก็กระเด้ง ต้องตรงนี้เอาใหม่ไขว้ ข้างบนเลย
หิวข้าว
เหยียบข้างบนเลย
ก็กลับไปกิน
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
กดให้ได้ มันหยุดบอลอะเหยียบนั่นแหละเหยียบนิ่งแล้วก็วางสวย หยุดให้นิ่ง เหมือนหยุดบอลใช้ขวาหยุดบอลเลยอ่ะปุ๊บล็อกหยุดให้นิ่งก่อนไม่นิ่ง เหยียบบนบอลเลยอ่ะกระแทกไปแล้วเหยียบใช่ไหมหยุดเหยียบบอลใช้ขวาเหยียบเลยอ่ะแล้วก็ไขว้ ปุ๊บ กระแทกไปนิดนึงเดี๋ยวใกล้มาก
แดงแดง
นั่นแหละแล้วก็ไขว้ปุ๊บมันจะสวย ปุ๊บ ประมาณนั้นนะปุ๊บมันก็จะสวย ปุ๊บ
มดกัดเต็มตัว
โอเคมาท่านี้อีกง่ายๆถ้าเหยียบบอลเอาไว้ดึงจังหวะได้อันนี้โอเคโชว์
โดนดูดโดนดูด
มดกัด
มาถึง
โดนดูด
ปุ๊บมาถึงปุ๊บเหยียบบนบอล
มดกัด
ปุ๊บ เข้ามาไปต่อขึ้นรอบ
เถียงเหรอ
เถียง
อันนี้ง่ายสุดก็คือใช้อย่างนี้
เต็มตัวน่ะ
ผมก็เคย
เวลาขึ้นขวา ขึ้นขวาก่อนแล้วเหยียบซ้ายขึ้นมาเหยียบมานิดออกมานิดนึง
วันเด็กกันแหละ มาเป็นปานเลย
จริงๆเรา ตรงกลางแล้วเหยียบมานิดนึงปุ๊บมันจะล้มจะหล่นเอาซ้ายไปด้านหน้าบางบอลไว้บล็อกขวาขึ้นรอบ ตอนเราจะลงเอาซ้ายไปด้านหน้าเหยียบเดินไปด้านหน้าเหยียบปุ๊บ
ดูตัวแฟนพี่เต็ม
เดินไปด้านหน้าบล็อก บอล ขึ้นขวา
ไปเรื่อยอ่ะ
เหยียบขวา
เต็มเลยเต็มตัวเลย
ระวังเหยียบ นั่นแหละประมาณนั้นแต่พยายามฝึก ค่อยๆขยับขานิดออกไปนิดนึงให้เท่ากันคนละครึ่งเลยให้ชิดเลยชิด สวยประมาณนั้นพยายามฝึกให้นิ่งนิดนึงแล้วอย่าไปรีบทำรอจังหวะคู่ต่อสู้เขามา
พระเอกเดินไปไหนวะ
ใช่ไหมเราดูเขาจะงงว่าทำอะไรจังหวะนั้นปุ๊บเราไปต่อถ้าเขาเข้ามาใช่ไหม
เขาจะงงว่าเราทำอะไร
เราการรักษาระยะห่างให้ได้เอามานี่
โอ้ ย
พอมา
เดินไปเดินมาหันกล้อง
มุดเรามาหาคู่สู้ปุ๊บเขาเข้ามาหยุดมาเขาเข้ามาเนี่ยมุดจะไม่หยุดหยุดเขาเข้ามาปุ๊บปุ๊บเนี่ยเราบอลแค่นี้ มันต้องค้างให้ได้มันจะค้างได้ไม่นานหรอกเราลองดู ช้าๆเหยียบให้นิ่งนั่นแหละสวยประมาณนั้นอย่างนี้ด้วยก็ได้สเปะ สวัสดีเขาก่อนเขาจะงง ไปก็เหยียบให้นิ่งจับให้นิ่งก่อนปุ๊บแล้วปล่อยอย่าไปทำใหู้บอลเคลื่อนเวลามาปุ๊บอันดับแรกอย่ารีบเหยียบหยุดบอลให้นิ่งก่อน
ห ย ท่าอะไรวะ
ให้นิ่งปุ๊บพอนิ่งแล้วค่อยขึ้นอย่ารีบขึ้นเลยเข้าไปนะเดี๋ยวมันสึหยุดให้นิ่งพอนิ่งแล้วโอเคขึ้นปุ๊บ แล้วค่อยไปหยุดไปเอาขวาจับบอลให้นิ่งก่อน ง่ายๆแล้วค่อยขยับขึ้นไปได้บล็อก รู้จะลง
หงายท้อง
ซ้ายขึ้นไปข้างหน้าเลย